วันนี้เราอยู่ที่โครงการ Noble Norse กรุงเทพกรีฑา อย่างที่เราบอกกรุงเทพกรีฑา
ใช่ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นถนนเส้นใหม่ที่พรามากๆนะ ในแง่ของจะเรียกว่าการเชื่อมต่อเข้าสู่เขตเมืองนั่นเองแหละ
หลายๆคนก็อาจจะงงนะครับว่าทำไมวันนี้เรามาอยู่ที่โครงการนี้และหลายๆคนก็อาจจะงงนะครับว่าเราคือใคร
อ่าใช่ ก็เราสองคนนะครับผม
คือจริงๆเราเราไปลงช่องบ้านแล้วแหละ แต่ว่าลงในช่องรถมันก็ดีเหมือนกันหมายถึงว่ามันก็
อ่า มันก็ ผู้ชมหลากหลายนะ
เอาพูดตรงๆก็คือยอดวิวดีกว่า <laughs> มันอาจจะเป็นหน้าใหม่นะครับ จริงๆ ถ้าทุกคนติดตามรีวิวรถอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นสถาปนิกนะครับ ทุกคนเป็นสถาปนิกที่ขับรถได้นิดหน่อย
อ่าเฮ้ยไม่ไม่จริงอะ
แต่ทำแต่ว่าออกแบบไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> ใช่แล้วก็คุณวันก็เป็นสถาปนิกด้วย
เรียกว่าตอนเรียนกันก็เกาะกันมาเนอะใช่ไหมครับจนถึงตอนนี้ก็
อืม เกาะกันไปเกาะกันมา
ก็จบมาแล้วแล้วก็เราก็ได้ไปทำงานบ้างแล้วล่ะมีประสบการณ์มาบ้างแล้ว
ใช่ ใช่
วันนี้เราก็มาทำตาม passion อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมาบอกเล่าเรื่องบ้าน
ใช่แล้วทุกคนเดี๋ยวจะได้ดูคุณวันก็จะช่ำชองเรื่องรถตลาดรถบ้านด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวไปดูกันอีกทีหนึ่งก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกับผมตั๋ง
ครับ ผมวัน
ในรายการ g r a v e l i s ได้เลยครับจากที่เราพาดูหน้าบ้านเราเปิดหน้าคลับเฮาส์สิต้องพูดงี้
ใช่ครับผมก็
แล้วก็อยู่ในคลับเฮาส์เนาะ
เดินมาให้ดูในคลับเฮาส์
ก็อย่างที่บอกว่ามันใหม่มาก ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าห้องที่เขาน่าจะ turn ไปเป็นห้อง waiting area ในอนาคต ตอนนี้เขามาใช้เป็น
ใช่เขา
sale gallery คือด้วยความที่ดีไซน์ของคลับเฮาส์ตรงเนี้ยต้องบอกว่ามันดูแบบดูดีมาก มันเหมือนโอเอซิสอะไรบางอย่าง
ปกติโปรแกรมเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออชั้นล่างเป็นสระว่ายน้ำข้างบนเป็นฟิตเนสใช่ไหมอันนี้เขายกโปรแกรมทุกอย่างไว้ชั้นสองหมดเลย
ใช่ design element ที่ทุกคนเห็นก็คือมันดูโอเอซิสอันนี้จริงๆไม่ใช่ไม้นะ แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนเขาใช้คานไม้
เป็นวีเนียร์นะอ่า
มาตกแต่งแล้วก็มีแบบ
สวนหินเหมือนญี่ปุ่นนะ
สวนหินซึ่งในอนาคตก็อาจจะ maintain ไว้ลำบากหน่อยแต่เชื่อว่าทำได้อยู่แล้ว
อ่าใช่แล้วก็มีการปลูกต้นไม้มีการเขาเรียกทำกำแพงน้ำตกตรงนี้ก็ให้ความเย็นความสบายไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
ที่เราขึ้นมาชั้นสองอ่ะมันก็มีส่วนของกิจกรรมที่ควรจะมีในทุกๆคลับเฮาส์แหละที่คิดว่านะมีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำที่บอกว่าเขายกมาไว้ข้างบนใช่ไหมผมรู้สึกว่าการดีไซน์คลับเฮาส์เขาอะมันมีความที่บอกไปแล้วแหละว่ามันดูเป็นโอเอซิสมีต้นไม้บวกกับคล้ายๆทรายแล้วกันต้องบอกว่าหินที่เขา
อ่า มันเป็นหินกรวดเล็กๆเนาะสีขาว
ใช่แล้วก็ข้างบนเนี่ยมันก็ยังรู้สึกว่าโอเคมันเป็น theme combination ส่วนตัวผมค่อนข้างคุ้นชินแบบนี้เพราะว่าโปรเจกต์ที่ผมชอบดีไซน์มันก็จะออกมาแบบโทนสีประมาณ เนี้ย
feel feel มานี้ใช่ไหม
ใช่ feel feel แบบประมาณนี้เลยอ่ะจริงๆผมเป็นคนออกแบบเอง
อ๋อแน่นะฮะขายนะ
ใส่ใส่เอฟเฟกต์หน่อยครับ
ว้าว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นมันเป็นเป็นผมรู้สึกว่ามันเป็นจริตที่คนไทยชอบ
ประมาณนี้นะแบบเฟอร์นิเจอร์เพราะเราจะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ลายไม้แบบไม้โอ๊กแบบ
อืม
light light ครีมครีมแบบนี้เราจะเห็นเยอะมาก
ใช่การที่ทำให้ space ถ้าที่เราดูสังเกตนะไม่ว่าตัวบ้านหรือว่าคลับเฮาส์เนี่ยมันไม่ได้ดูใหญ่โตอะไรเลยแต่มันดูแบบ comfort harmony แล้วก็ดูรู้สึก cozy มีคำไหนอีกอะหยิบมา
อ่า โอ้มี comfortable มีโอ้โห
comfortable ก็ comfort นะครับ
อ่า comfort <laughs> โทษครับ
อ่ะคือ คือมันทำให้รู้สึก comfort แล้วมันดูใหญ่แปลกไปจากที่เราเคยเห็น
ใน
ในความเป็นคลับเฮาส์ใช่
Clubhouse ปกตินะ
มันไม่ได้แบบเหมือนบ้านที่เราจะแบบเอ้ยเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปขวาไปทางไหนดี
คือมันจะเดาทางได้อะไรใช่ไหม
อะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจที่ผมพูดเอง หลังจากเราพาเดินดูคลับเฮาส์นี้เสร็จ
อืม อ่า
เข้ากันมาในบ้านตัวอย่างที่มีชื่อว่าโซลมันแปลว่าอะไร
ใช่ครับ โซลจริงๆผมใช้ คำ
S O L
โซลก็เหมือนจิตวิญญาณนะเอาจริงๆอ่าอันนั้นอันนั้นกรุงโซลฮะ
ไม่ใช่ดิมัน S O U L ไม่รู้เหมือนกัน ไม่
อัน <laughs> นั้นมีอีอีกตรงนั้น
อันนั้นเยอะใช่ไม่รู้อยู่ตรงไหน <laughs> ในหลังนี้ก็คือบ้านตัวอย่างที่ใหญ่ที่สุดมีขนาดพื้นที่อยู่ที่
<laughs> อ่า
สามร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร มีด้วยกันทั้งหมด สาม ชั้น
อืม
แล้วก็ถ้าพูดถึงโปรแกรมทั้งหมดที่มีในบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินดูทีหลัง แต่ว่าเรามา wrap up กันก่อนพาไปดู มี สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องแต่งตัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น สอง ห้องอเนกประสงค์ ก็คือเราจะ turn เป็นห้องนอนก็ได้ แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องแม่บ้าน ห้า ห้องน้ำ แล้วก็สามารถจอดรถได้ถึง สาม คัน
นอกจาก detail เมื่อกี้ที่คุณตั๋งพูดไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีอันนึงก็คือโครงการนี้เนี่ยมันมีบ้านทั้งหมดสาม type ใช่ไหมครับแต่ว่าห้องแม่บ้านเนี่ยมีในทุก type เลยนะก็คือตั้งแต่
อืม
type เล็กสุดเพราะว่าด้วยขนาดบ้านที่จะเรียกได้ว่ามันสำหรับ
ใช่
modern family เนาะครอบครัวใหม่ซึ่งบางทีเราอาจจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่หรือแม้กระทั่งอยู่กันคนไม่เยอะก็จริงแต่ว่ามีกิจกรรมอื่นเช่นสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องการคนดูแลเพิ่มเติมอันนี้ก็เขาก็
ใช่ซึ่ง
provide ไว้ให้
ความน่าสนใจของบ้านทั้งหมด สาม type นี้ด้วยเลยละกัน คือแต่ละหลังเนี่ยก็จะมี detail เล็กๆ น้อยๆที่แตกต่างกันไป แต่ว่าหลักๆเลยที่เราอยากมาดูโครงการนี้เพราะว่า
ใช่
circulation เขาดี planning zoning เขาดีอ่ะ มันจะไม่ใช่เหมือนกับบ้านหน้าตาแบบทั่วๆไปที่เราสามารถเห็นได้ในโครงการเมื่อ สิบ ปีก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย ก็นอกเหนือจากดีไซน์ที่ทุกคนจะเห็นอยู่แล้วว่าคอนเซปต์เขาก็มีนะหน้าตาบ้านแบบเนี้ย ถ้าดูเฉยๆมันก็ดูแบบบ้านทรงโมเดิร์นปกติ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าคอนเซปต์ดีไซน์เขาคือ modern barn barn คืออะไร
ก็คือโรงนานั่นเองอะ
ใช่ ก็โรงนาในหนัง western ในหนังเรื่องซูเปอร์แมนที่
อืม บินทะลุออกมา
คลาร์กเคนอะไรอยู่ที่โรงนาอะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยนี่อยู่แบบสไตล์แบบคาวบอยเนาะ <laughs> แบบว่าอะไรอย่างนี้
จริงๆก็ไม่ใช่อ่ะมันมันเป็นยังไงกับเรื่องคอนเซปต์
บ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆเขาดึง element หรือว่าดีไซน์ไอเดียทั้งหมดเนี่ยมาจากความเป็นสแกนดิเนเวียนนั่นเองความเป็นสแกนดิเนเวียนของเขาเนี่ยเขาใช้คำว่า fritid หรือว่าเป็นศัพท์ภาษานอร์ดิกถ้าผมออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะแปลว่ากิจกรรมกลางแจ้งนั่นเองกิจกรรมกลางแจ้งก็คือหมายความว่าผู้ออกแบบเนี่ย intention ของเขาหรือความตั้งใจเนี่ยอยากจะ lead เอาความเขียวหรือว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยให้อยู่ใกล้พื้นที่นั่งเล่นหรือพื้นที่ทำกิจกรรมมากที่สุดโดยที่ถ้าเราเทียบแบบสแกนดิเนเวียนใช่ไหมอากาศเขาเย็นอะเราออกไปมันก็ไม่ร้อนแต่บ้านเราเนี่ยร้อนเขาก็เลยใช้วิธีตีความคอนเซ็ปต์ใหม่ด้วยการเพิ่มช่องแสงความโปร่งเพื่อให้เราใกล้ชิดธรรมชาติแต่ยังอยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมความเย็นควบคุมอะไรได้อยู่
เหมือนมี buffer ว่าออกไปอะร้อนนะ แต่ว่าก็ยังได้ใกล้ชิดกับต้นไม้ ซึ่งหนึ่งในส่วนที่สำคัญก็คือมีเรื่องต้นไม้ที่มันอยู่กลางของตัวบ้าน
ใช่ก็เป็น inner court เข้ามา
ถ้าเรามองกันที่แปลนนะ เราจะเห็นว่า โรงจอดรถเนี่ยมันก็กินพื้นที่บ้านเข้ามาส่วนหนึ่ง แล้วก็พื้นที่โถงทางเดินที่เราเดินผ่านเข้ามาเนี่ยถ้ามองดีๆมันคือสี่เหลี่ยมเลย มันเหมือนจะมีต้นไม้เนี่ยอยู่ตรงกลาง
ใช่ ซึ่งผม
แล้วก็แบ่งห้อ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 งไป
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขามี inner court ที่กันพื้นที่จอดรถกับพื้นที่ living เนี่ยในโซนนี้เนี่ยให้มันมีความเป็น privacy มากขึ้น คือตรงเนี้ยไอ้บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นเหมือนสระน้ำเนอะดูเย็นๆอะไรเงี้ย แต่จริงๆ ความตั้งใจของผู้ออกแบบก็คืออยากให้ปลูกต้นไม้เพื่อขึ้นมาบังนั่นเองแหละ
อืม
ก็คือเป็นกำแพงสีเขียวแทนที่จะเป็นกำแพงปิด
ใช่ถ้าดูในแปลนก็คือต้นไม้ใหญ่โตเลย มันก็จะดูแบบโอเค ขึ้นไปชั้นสองหรือแม้ว่ากระทั่งชั้นสามเราจะได้เห็นต้นไม้ต้นนี้
ใช่ ขึ้นไปเลยทั้งหมด
ใช่ มันก็จะได้บรรยากาศที่ร่มเย็นเย็นสบาย แล้วก็รู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติอะไรประมาณนั้น ซึ่งถ้าดู space ห้องข้างล่างนี้ก่อนแล้วกันนะ เราจะเห็นว่าโอเค living area ก็อยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่า foyer มันถูกผลักลงมาอยู่หลังลานจอดรถใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แล้วก็เถิบไปห้องนู้น ห้องนู้นก็เป็นห้องที่เขาตกแต่งไว้เหมือนเป็นห้องนั่งวาดรูป painting ซึ่งมีห้องน้ำในตัว
อ่าใช่ความตั้งใจของผู้ออกแบบก็คือจริงๆมันก็เป็นห้องนอนห้องหนึ่งได้
แต่ผมชอบ mood mood การตกแต่งภายในเขามากเลยนะ มันเป็น mood แบบดูแบบมินิมอลก็ไม่เชิง มันดู modern แล้วก็ยังดู
อ่า
seamless ก็คือไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่
แต่ว่าเล่นกับตัวสี
แล้วก็วัสดุเนาะที่มาปิดผิว
ใช่ ซึ่งตรงนี้ข้างหลังเราก็จะเห็นว่าโอเคเขาเป็น top counter ครัว ซึ่งครัวที่เขา provide ไว้ให้เนี่ยมันก็เป็นครัวกึ่งกึ่งครัวไทยได้นะ
ใช่ จริงๆก็ถือว่าผัดกับข้าวไทยได้นะ เพราะเขาปิดแยกชัดเจนเลย
ใช่ แล้วก็มีหน้าต่างอะไรเงี้ย ก็คือทำกับข้าวได้เต็มที่
อ่า
ซึ่งถ้าเถิบมาอีกฝั่งหนึ่งข้ามโถงบริเวณห้องก็จะมีห้องน้ำที่มันเป็นแบบ powder room เล็กๆ ขึ้นมาบนชั้นสองก็มี detail ราวจับบันไดที่ผมรู้สึกว่าเออเขาก็น่ารักดีใส่เข้ามาในดีไซน์ที่ดูไม่เหมือนอะไรสักเท่าไหร่ที่ผมเคยนึกถึงกับความ playful ในแบบดีไซน์แบบ modern ที่มันเป็น contemporary แล้วก็ดูมินิมอล
มันคือเป็นการผสมหยิบจับหลายๆอย่างมารวมกันเนาะ
มันดูสนุกอ่ะ ใช่แล้วก็ที่เราผ่านมาเราจะเห็นว่าโอเคมีหิ้งพระ
ตรงนี้อ่าก็เป็นหิ้งพระเนาะ
ใช่ ซึ่งมันก็เป็น space ที่ปกติแล้ว ถ้าเป็นบ้านจัดสรรส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเขาจะแบ่งห้องไปเลย
อ่าใช่ก็คือเขาจะเอาห้องห้องหนึ่งเนี่ยมาทำแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนกั้นไว้ลำลองก็คือจะเป็นอะไรก็ได้
ใช่ ที่เราบอกว่าความน่าสนใจของ planning อ่ะมันก็จริง เพราะว่าถ้าใครมาโครงการนี้ครั้งแรกก็จะงงว่าห้องมันก็ดูแบบแบ่งกันแปลกเหมือนกันเนาะ
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเราดูจากแปลนนะ ห้องนอนทั้งหมดบนชั้นนี้เนี่ย ทางโครงการเนี่ยผู้ออกแบบตั้งใจเลยไม่ให้มีผนังที่ติดกัน
อืม
คือมีความเป็น privacy คือไม่ใช่แค่ผนังกั้นอะแต่มี buffer ที่เป็น open air หรือว่าเป็นห้องอื่นๆที่มาคั่นระหว่างนั้นอะ
แล้วก็ลูกเล่นที่เขาใส่เข้ามา ก็อาจจะไม่เหมาะกับผู้สูงอายุเท่าไหร่ ก็อยู่ห้องข้างล่างได้
อ่า
คือ split level มันก็ทำให้ห้องมันดูมี layer นั่นแหละ
ก็คือทางด้านซ้ายมือนี่เนาะ
เออแบบต้องเดินขึ้นบันไดไปจริงๆ ไม่ต้องก็ได้ แต่เขาก็เลือกใส่เข้ามา มันไม่ได้จำเป็นอะไร แต่มันทำให้บ้านมันดูมี volume
มันดูมีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆเนาะ
มันมีลูกเล่น ใช่ ซึ่งเราเดินผ่านอันนี้เป็นห้องที่เขาทำไว้เป็นห้องตัวอย่างที่เป็นห้องนอนเด็ก แล้วก็ตรงมาอีกนิดนึง เราก็เจอ planter ใช่ไหมที่เป็นคล้ายๆกับกระบะต้นไม้โถงตรงกลางเหมือนเป็นสวนเล็กๆให้เรา
อ่าเป็น
นั่ง
Pocket Garden ใช่ไหม
ใช่ Pocket Garden ซึ่งผมรู้สึกว่ามันทำให้วิวของห้องนอนไม่ว่าจะห้องนี้ หรือว่าห้องเนี้ยมันดู โอเค มันไม่ได้ดูแบบมี dead end ในมุมใดมุมหนึ่ง
อ่ะคือไม่ได้เป็นโล่งๆก็มีสีเขียวๆมาขั้นสดชื่นดี
ใช่ อย่างห้องเนี้ยก็เป็นห้องนอนเหมือนกัน แต่เขาทำไว้เป็นห้องเด็ก
โหนี่ห้องเด็กในฝันผมเลยนะ
ถ้าตอนเด็กๆเรามีอย่างนี้ก็สนุกแหละ มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันอยู่ข้างหลัง
ใช่ก็ในทุกห้องเลย
ขึ้นมา เรียกว่าชั้นสองครึ่งแล้วกันอะ
คือมันจะเรียกว่าที่เขาบอกเป็น split level เนาะก็
ใช่คือที่เราผ่านอะตรงเนี้ยที่บอกไปเลยว่า ถ้าเขาปลูกต้นไม้ต้นใหญ่หรือรอต้นเนี้ยโตสักหน่อยอะมันจะได้วิวแบบต้นไม้ตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองขึ้นไปยันชั้นสามได้เลย
อืม ใช่ก็คือเป็น inner court นั่นเองแหละแต่มาตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าตามแปลนของโครงการนะในโบชัวเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตรงนี้เป็นห้องห้องหนึ่งมีกำแพงตรงนี้ตีปิดขึ้นมาแต่นี้เนี่ยเขาออกแบบให้เป็นเหมือนแบบเป็นพื้นที่รับแขกส่วนตัวของบ้านไม่เชิงรับแขกไม่ใช่รับแขกด้วยนะ
ใช่ เป็น ใช่เป็น living area ส่วนที่สอง
ส่วนตัวใช่ไหมอ่าเพราะมีทีวีแล้วก็มีการจัดสปง
อืม
space อย่างที่บอกว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะทะลุลงไปเป็นวอยลงไปจนถึงห้องรับแขกชั้นล่างนั่นเอง
ด้วยความที่เราอ่านเจมรู้สึกว่าในความรู้สึกที่ผมนั่งตรงนี้นะผมก็รู้สึกว่าโอเคมันก็ให้ความรู้สึก cozy กว่าข้างล่าง ข้างล่างบางทีมันเปิดเยอะเกินไป ช่องแสงมันเยอะเกินไป แล้วเราก็อยากได้ช่องแสงโดยที่คนมองไม่เห็นเรา เพราะถ้าข้างล่างไม่อยากให้คนมองเห็นเราก็ปิดม่านอะไรไปใช่ไหมก็ยังรู้สึกว่าเออไม่ได้ความรู้สึกหรือ ambient ความสดใสของต้นไม้อะไรสักเท่าไหร่เหมือนชั้นสองนี้
อืมแล้วก็อีก detail หนึ่งก็คือผมจะยกตัวผนังด้านหลังนี้นะ
นี่ผมนี่ต้องนั่งเลยอ่ะ
ต้องนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนดูก่อน detail นี้คุณคุณเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ
อ่ะนั่งก่อนอ่ะ
pattern การสานแบบ
ติ๊บกระติบข้าวเหนียว
ไทยๆนะ
อืม
เอออันนี้ก็คือผู้ออกแบบเนาะอันนี้เป็นบ้านตัวอย่างเขาก็เอามาเล่นลูกเล่นได้ลงตัวเลยนะที่คุณตั๋งพูดไปตอนแรกมันจะมินิมอลก็ไม่ใช่ modern ก็ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็มี intention ของการเอาวัสดุไทยๆมาเล่น
mix แล้วกัน
mix and match นะ
อ่า mix ค่อนข้างหลากหลาย แต่ว่าธีมก็ยังเป็นธีมแบบ earth tone อยู่
อืม
ใช่ไหมแบบพื้นสีน้ำตาล โทนไม้ๆหน่อย แล้วก็กำแพงเป็นสีขาวอะไรประมาณนี้
อ่าออกขาวควันบุหรี่นะ
แล้วก็เดินข้ามมาหน่อย อันนี้คือห้อง Master Bedroom
ใช่ครับก็เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดเนาะได้ take view ก็คืออย่างที่บอกคือ take view สามด้านเลยก็คือด้านนี้ที่มองลงไปเห็นวอยข้างล่างจะลงไปเห็น living area แล้วก็เห็น
ใช่
inner court คือห้องเนี้ยก็ถือว่าอยู่ใน position ที่ privacy ที่สุดละทั้งในแง่ของเสียงแล้วก็ในแง่ของการมองเห็นเพราะอยู่ข้างหลังนั่นเอง
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าไอ้ที่เราจะ take side อะคือถ้าต้นไม้ไม่สูงมันก็จะดูแบบเฉยๆอะ
อืมเป็นกำแพงปูน
ใช่ไหม ถ้าโครงการนี้เราก็แนะนำเนาะว่าเอาต้นไม้ต้นใหญ่ยกมาใส่เลย
อ่าอย่าทำบ่อน้ำเลย
ใช่ ได้ทันทีได้วิวทันที เพราะว่าที่เราบอกไปเลยว่าบ้านหลังนี้มัน complement หรือว่าพยายามชูคำว่า harmony of nature ก็คือ
ก็คือความแบบว่าสมดุลความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างการดำเนินชีวิตกับธรรมชาติ
กับธรรมชาติอะไรประมาณนั้น ซึ่งข้างหลังก็มี walk-in closet แต่ห้องน้ำผมอยากให้ดูมากเลยคือเขาทำห้องน้ำน่ารักมากเลยนะ
สีเนี่ยเขาล้อกับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านด้วยนะนิดนึงก็คือเป็นสีเขียวไข่กากระเบื้องตรงนี้
ใช่ สุขภัณฑ์ก็มาในรูปแบบที่มาตรฐานอยู่แล้วเราเห็นหลาย ๆ โครงการนะมีอ่างน้ำต้องมีสองอัน มี bathtub
อ่า his and her
แล้วก็มี โถสุขภัณฑ์ แล้วก็แบ่ง shower box ซึ่งความเป็น shower box เนี่ยผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นในหลาย ๆ โครงการเลยนะ ผมว่าสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
เป็นกระจกเนาะ
ใช่เป็นกระจกกั้น กระจกสำเร็จรูปอ่ะ
อ่าใสๆแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบที่เขานิยมฮิตๆกัน
ใช่ ซึ่งข้อเสียของมันน่ะนานไปอะมันจะมีคราบน้ำแม้ว่าเราจะซื้อกระจกเป็นลดคราบอะไรก็ตามที่เราเคยเห็น
คราบ อ่า เออหรือแม้กระทั่งน้ำยงน้ำยาเคลือบมันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้น
ใช่ อันนี้เขาก็ทำไว้แบบเออเป็นซุ้มเล็กๆ เป็น arch ที่ดูน่ารัก
เออผมว่ามันดูดีไซน์มันน่ารักดีนะ
ที่มันเป็นสี combi combination แบบนี้ผมว่ามันน่ารักมาก ชั้นสุดท้ายคือ
ชั้นสามนั่นเองนะครับ
ใช่
อ่าดีไซน์ก็ต้องบอกก่อนว่าเออในบ้านตัวอย่างหลังเนี้ยเขาดี
ผมอยากจับอันนี้มานานแล้วเนี่ย
อะไรครับ
อันเนี้ยเคยเห็นว่าที่เขาชงกัน
มันมันคือเวลาเขาใช้ชงค็อกเทล
ใช่ที่แบบเวลาเราไปสั่งที่ผับ
อ่า อ่า
ที่ร้านอะไรเงี้ย
เอาไว้เอาไว้กรองไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมน้ำแข็ง
ใช่ซึ่งความน่าสนใจมันอะ
คืออันนี้อะฮะ
หมายถึงอันเนี้ย
<laughs> คืออะไรครับ
มันเหมือนกิ้งกือเลยใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่
มันดูเป็นอย่างนั้นอะ
ก็ช่างจินตนาการดีนะ
ใช่ ไม่คือห้องนี้มันก็อย่างที่ทุกคนเห็นเป็นห้องในฝันของใครหลายๆคนนะผมว่า เพราะว่าด้วยการตกแต่งอะไรเงี้ย
ใช่
จริง ๆ เราจะทำเป็น master bedroom อีกห้องหนึ่งก็ได้
คือเขาบอกว่ามัน multi purpose เลยแต่อันเนี้ย
ได้แต่ว่ามันเข้าห้องน้ำไม่ได้ข้างบนเสียดาย
อ่าใช่ใช่จริงๆก็เข้าได้นะไปใส่ระเบียง
ถ้าเป็นห้องนอน ก็ก็ดูแปลกๆ
<laughs> อะไรเงี้ย
แต่ก็อาจจะไม่เหมาะกับห้องนอนสักเท่าไหร่แต่เป็นการ
อ่าใช่เพราะว่า intention ของผู้ออกแบบเนี่ยต้องการให้ทำเนี่ยมันเป็นอารมณ์เหมือน activity room เพราะว่าเชื่อมออกไปจากห้องเนี้ยมันจะเป็นอีก space นึงที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือ rooftop ของบ้านหลังนี้
ใช่ แต่การตกแต่งเข้ามาในห้องนี้อ่ะเราบอกก่อนว่ามันคือห้องดูหนังกับมีเคาน์เตอร์แอลกอฮอล์
อารมณ์เหมือน entertaining room นิดนึง
อ่าประมาณนั้น
คล้ายๆแบบให้ feeling vibe แบบ jazz bar jazz club หรือเป็น
ใช่
man cave สำหรับมาสุมหัวกันปาร์ตี้อะไรอย่างนี้
ใช่แล้วดีไซน์ที่เราจะเห็นได้เนี่ยเขาก็ตกแต่งแบบเหมือนกับ display ที่โชว์แบบร้านขายแผ่นไวนิลสมัยก่อน
อ่ายุคเจ็ดสิบ แปดสิบอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่โชว์อะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าเถิบไปอีกหน่อย
เมื่อกี้ที่เราบอกไปว่าอีก space นึงที่น่าสนใจก็คือ rooftop นั่นเองถือว่าเป็นบ้านที่มีฟังก์ชันครบครันนะในเนื้อที่แค่แบบสามร้อยสี่สิบสามตารางเมตร
ใช่ เพราะเขาให้เหมือนกับเป็น rooftoping บาร์บีคิว
คือง่ายๆเตาหมูกระทะลงตรงเนี้ย
อืม ใช่
จบเลย
ก็ถือว่าเราได้วิวแบบที่ เออ กินหมูกระทะข้างล่างอาจจะรู้สึกว่าใช่
อึดอัดนะ
มันก็อาจจะมากินข้างบน เพราะไม่อยากกินในโรงจอดรถอะไรเงี้ย คนขับไปขับมาผ่าน
เอออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็นส่วนตัวเป็นเหมือนเป็นพื้นที่ปาร์ตี้เล็กๆดูดาวอะไรได้แหละถ้าถ้าฟ้าสว่างฟ้าโปร่งเนาะ
ใช่ สำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะจบแบบจริงๆ เราก็มาสรุปกันหน่อยแล้วกันสำหรับโครงการนี้ Noble Norse กรุงเทพกรีฑายังไม่ได้เปิดขายแบบอย่างเป็นทางการเลยนะ
ตอนนี้เรามาเนี่ยเขายังก่อสร้างอยู่เลยก่อสร้างเสร็จไปไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำแต่ก็ถือว่าเปิดให้เราเข้าชมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ อืม แต่มีบ้านตัวอย่างให้ดูเรียบร้อยแล้ว
ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้ที่โครงการเลยนะครับตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าหรือถนนเส้นกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นั่นเอง
ใช่ สรุปหน่อยก็ความน่าสนใจเนาะใน รูปแบบของตัวบ้านเนี่ยเราก็พามาดูแล้วว่ามันก็มีการวางโซนนิ่งและ planning ที่น่ารักดี การตกแต่งภายในบ้านตัวอย่างเนี่ยมันก็ดู harmony แบบ nature แต่ต้นไม้อาจจะไม่ได้โตอะไรเท่าไหร่ก็เข้าใจได้
ตามคอนเซปต์ของเขานะเพราะว่า เขาเพิ่งปลูกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งคือคอนเซปต์ของการดีไซน์เนี่ยที่เขามีการเล่นลูกเล่นของ
ใช่
space คือแน่นอนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เปิดหน้าต่างกันตลอดเวลาหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาทดแทนมาด้วยระบบที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกรองอากาศซึ่งเป็นระบบของ เอส ซี จี นั่นเองแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยไม่พอเนี่ยเรื่องแสงที่เข้ามาเล่นใน space ดีไซเนอร์เขาก็พยายามจะดึงแสงเข้ามาเยอะแล้วก็ระบบไฟเนี่ยเขาก็ใช้ระบบของโซลาร์เซลล์ด้วยซึ่งโครงการติดมาให้แล้วก็บ้านเนี่ยยังได้รางวัลอีกด้วยนะรางวัล Reed Award สองพันยี่สิบสาม ในสาขาเรื่องเกี่ยวกับบ้านประหยัดพลังงานแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ใช่ แล้วก็สุดท้ายทำเลที่ตั้งมันก็ค่อนข้างสำคัญเนาะ คืออย่างที่บอกไปเราก็ย้ำไปหลาย
ใช่ครับ
ทีแล้วแหละว่ามันเป็นทำเลใหม่ ทำเลทองใหม่แล้วกัน เพราะว่ามันก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก ใกล้กับ facility หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น shopping mall ห้างที่เราเพิ่งผ่านมา ใกล้สุดเลยนะ Little Walk
อ่ามีฟู้ดวิลล่าด้วยนะตรงนั้น
ใช่ แล้วนอกเหนือจากนั้นเรามีใกล้อะไรบ้าง ก็ถ้าเข้าเมืองเนี่ยไม่ยากเลย
อืมก็ขึ้นทางด่วนนิดเดียวนะถึงลงตรงพระรามเก้าเลยทันทีก็จะมีเซ็นทรัลพระรามเก้ามีฟอร์จูนมีตลาดนัดมีโอ้ของกินแหล่งใหญ่เลย
ใช่
สำหรับโรงเรียนก็จะมีโรงเรียน Ascot International School นะครับ สามจุดเก้า กิโล Wellington College International School เนี่ย สี่จุดสี่ กิโล Hellfields International School สี่จุดเจ็ด กิโล โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า หกจุดเก้า กิโล ส่วนโรงพยาบาลนะครับก็จะมีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์สิรินทร์หรือสมิติเวชศรีนครินทร์ก็อยู่ในรัศมีไม่เกิน แปดจุดเจ็ด กิโลนะครับ
ใช่ก็ก็ถือว่าใกล้นั่นแหละสำหรับโครงการนี้แล้วก็ราคาเริ่มต้นเนาะก็อยู่ที่
อืม
สิบห้า จนถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท กับทำเลตรงนี้โครงการใหม่ของ Noble นั่นเองที่วันนี้เราพามาดูกันนะครับ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราใต้คอมเมนต์แล้วกัน แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้านประมาณนี้คือตอนนี้มันก็มีต้องของช่องเนาะก็อาจจะงงๆลงช่องรถด้วยลงช่องเกี่ยวกับบ้านโดยตรงด้วยถ้าใครดูในช่องบ้านก็อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับส่วนใครดูช่องรถถ้าชอบก็ อย่าลืมกด Subscribe เหมือนกัน
อ่าก็ได้ทั้งสองทางเลยใครชอบแนวไหนก็ไปทางนั้นนะ
ใช่ ส่วนวันนี้ผมตั๋ง
ผมวัน
ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ